บาร์ไอติมปากช่อง ถึงปากช่องทั้งที แวะร้านนี้ไม่เคยพลาด คราวนี้อาม่ามาด้วยพลาดได้ไง ไอศครีมทั่วไปก็ว่าอร่อยแล้ว แต่ที่เนี่ยมันสนุกตรงที่มันมีไอศครีมรสชาติอาหารทั้งคาวและก็หวาน ใครมันจะไปคิดว่าจะมีคนเอารสชาติของขนมหวานแบบไทยๆ กับอาหารคาวที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี้ยมาใส่ในไอติม
มีรสใหม่ไหมลองดูสิต้าอย่าเพิ่งจับมาม้าดิมาม้าจะถ่าย เดี๋ยวจะแนะนำให้นี่ไงม้าอร่อยสุดๆม้าดูดิ
อืม
เนี่ยลงเนี้ย
มันเป็นลาบใช่ไหม
รถใหม่จริงๆด้วย
มีรสใหม่ปะมีรสออกใหม่ไหม
Signature ก็ต้องตู้นี้เลย ส้มตำธรรมดา ส้มตำปูปลาร้าผัดหมี่โคราชลาบ
เฮ้ยมีรสกล้วยบดชีด้วยนะเรายังไม่เคยกินเลย
แล้วรสชาติอ่ะมันใช่เลย แต่นี่กินไอติมอยู่นะ ไม่ใช่กินอาหารจริง
เอาไม่ใช่รสลาบรสลาบมาชิมดูดิมาชิมดูแล้วมาจะรู้ เป็นไง ลาบเลยเนาะ อร่อยไหม
มันเหมือนกับว่าที่นี่ทุกอย่างคือไอติม
มาทิ้งช้อนตรงนู้นเลยอันนี้คือผัดหมี่โคราชอ่ะ
ที่นี่ทุกอย่างคือไอติม
ใช่
อืม
อร่อยเนาะ
แต่ว่าเจ้านี่คือไอติมเหรอ
เออเหมือนไหมเออ
และ
อร่อยอร่อย
กำแพงคือไอติมเหรอ
เอาอร่อยอาม่าต้องทำแบบนี้ด้วยอร่อยอร่อยเออ
ฮะ
มาชิมแล้วก็ลองทายเองเลย เหมือนเปียบจริงๆเลย
อะไรอาม่า
น้ำปลาหวาน
ถูกต้อง
น้ำประวานก็อะไรหรออะไรน้ำปลาวาน
อะไรน้ำปลาหวาน
น้ำ มะม่วงน้ำปลาหวาน
ถูกต้อง
เออใช่ใช่
ใช่ใช่ไหมล่ะก็ถึงบอกมันเหมือนจริงๆไง
ใช่ใช่ เออเดี๋ยวเดี๋ยว มะม่วงหาวมะนาวโห
ใช่แล้วเหมือนปะ
โอ้อามานี่ยาก
อันนี้สิอาม่าไม่มั่นใจ อันนี้ไม่มั่นใจไอ้มะยม
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่
มายมพริกเกลือ
<laughs> มะยมเออมะยม
เหมือนไหมล่ะ
เหมือนปะ
พริกเกลือ
เหมือนไหม
ใช่มะยม อันนี้ไม่ต้องละอันนี้อะไรอันนี้เอา
อ่ะลองชิมลองชิมลองชิมอ่ะชิมชิม
อ่ะลองดูอ่ะเหมือนไหมล่ะอ่ะอร่อยอร่อยกว่าส้มตำที่บ้านอีกอ่ะ
เออ
ต้อง
กินได้กินได้ทุกอย่าง
เอากระ
ปูก็กินได้นะ
ถิน
ปูก็กินได้ด้วยนะ
ปูเขาพัชเจอร์ไลท์มาแล้ว
อืม
ใช่ไหม
แซ่บไหมแซ่บปะ
ไอติมส้มตำปูปลาร้า
ว้าย
แซ่บกว่าที่บ้านอีกก็ส้มตำ
อะไรนะ
ส้มตำปูปลาร้า แต่อร่อยสุดคือเขามะม่วง
ใช่ไหม
มะม่วงน้ำปลาหวาน
มะม่วงปลาหวาน
ก็อร่อยอ่ะอร่อย
เออ
มันเหมือนไหมล่ะรสชาติเหมือนเลยไหมมันเหมือนเปี๊ยบเลยนะ
ใจเออ
อร่อยไหม